ไปคุย
วันนี้จะมารีวิว สีไม้72 สีกันนะครับ
เนี่ย
ด้านหลัง เป็นที่ให้เรียงสีให้เหมือนเดิม มาเดี๋ยวเรามาแกะกัน เปิดพุงทำมือ เปิดออกมาปุ๊บก็จะเป็นกล่องเหล็กแบบนี้ไม่มีอะไร เปิดออกมาปุ๊บ เดี๋ยว จะเป็นถาดสีดำ3ชั้น ชั้นที่1
No.
ชั้นที่2นี่คือชั้นที่2
กูเดี๋ยวนอนตีด้วยแม่มึงแหลกกับตากะรูนี่นี่ลงมาล้างว่านี่ที่บน
เดี๋ยวสีไม่อยู่กับที่
ยกเราผือ
แล้วก็ ท้าย แบ่งมาครบชุดเลย อันนี้คือเมทัลลิกกับนีออน ส่วนสองกล่องอันนั้นก็คือสีพาสเทล นี่
เดินดูดิ
อันนี้สีพาสเทลกล่อง
ว้ายดู
ที่ 1
ดูดอก ดูดอก
อันนี้ถาดแรก
ตื่น ไหนแล้วเนี่ย ไปมาทำได้แล้วเนี่ย
เครื่องเก่าของเราไง
ทำเรือแล้วนี่เรือมันทำเรือแล้วเอามาได้แล้ว กูก็จะแล่ไว้ด้วย
ในถาดหนึ่งจะมีอยู่24แท่ง24แล้วก็ทั้ง3แท่ง3ถาดก็จะเป็น72สี Shopee สั่งซื้อได้นะ ราคา300 บาท
เนี่ย งอนงอนงอน
อันนี้คือถูกใจสุดๆ
งอน งอนงอนงอน
มีอีกยี่ห้อหนึ่งนะมีอีกยี่ห้อหนึ่งนะที่บ้าน เดี๋ยวไปเอามาให้ นี่ไงยี่ห้อ Master Art อันนี้เป็นแบบ12สีแถมอีก2สีแถมอีก2สี อันนี้กบเราเล่นๆ มันจะไม่เหมือนกับอันนี้นะ อันนี้จะเป็นกล่องเล็ก ถุงทานได้ เนี่ยกล่องเล็ก
ถ่าย
วิธีใช้งาน ก็คือเปิดแบบนี้ มาดูสีกันว่าจะมีสีอะไรบ้าง เริ่มตั้งแต่สี white medium yellow yellow bright clear orange เนาะ pink skin orange yellow orange dark orange bright orange orange red gold red red blue red carmine vermilion pink red light purple pink light red peony red lilac red purple crimson rose purple
Red purple red purple
plum
red purple
plum red dark lilac violet purple yellow bright purple blue violet purple blue marine blue cobalt blue dark blue
นอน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 
Russia blue clear blue
นอนมันก็เย็น
bright blue peacock blue sky blue navy blue นอง gray green slate green blue bright bright green green blue green teal dark green orange green clear green yellow green clear yellow green yellow earthy yellow green gold soul gray yellow brown bright brown brown red red brown about red brown chocolate dark brown blue blue gray clear gray blue gray dark gray black gold แล้วก็สี silver You wanna play your little ting tong.